มา RAGNAROK BATTLE OFFLINE โยขอกราบสวัสดีอับหน้าผมและในวันนี้ก็จะมาเล่นเกม RAGNAROK BATTLE OFFLINE part ที่ 5 นะครับผม ถ้าไม่เสียเวลาก็ติดตามกันเลยนะครับ ว้าว let's go อุ้ยบอทเฮ้ยอะไรอ่ะหูยพุ่งมาเร็วโอ้คนเดียวแสงฮะ ดูข้างหน้ายิ้มแฉ่งเลยทีเดียว นี่เขาต่อยต่อย ต่อยมัน มีต่อยด้วยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอย่าทำฉันไม่เอา นี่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  นี่ อะไรล่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมาก Mission clear โอเคต่อไปเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมบล็อกแล้วโอ้โห ว้าว ต้องตีตัวนี้ฮะ โอ้ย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 ค่อนข้างจะแรงฮะ ต่อไปเลยฮะฟันไปเลย ว้าว ว้ายโดนแล้ว เป็นไงอ่ะ <laughs> คนรับใช้ตายหามแล้ว โอเคเรียกเคีย หูไฟ มาเพียบเลย วิสาหมี ว่าจะมาต้มแปะแหละ โอ้โหแม่งเดือดเลยฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ นี่ ตรงตัวที่นี่โอ้ยเป็นพันเลย ว้าว โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง เฮ้ยมันกระโดดไปไหน นี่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  เป็นไงล่ะ โอ้ย นี่ฉันกินตูดมันอะไรอ่ะโอ้โห มันบอกว่ามันไปคนเดียวไม่ไหวเนี่ยโอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย Prince of Persia เหรอวะไม่ใช่แล้ว คนละเรื่องแล้ว โอ้ยอย่าฟันเขาไม่เอาไม่เอาลูกพ่อ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ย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 ฟันแรงมาก My God อุ้ย อุ้ยเดียว โอ้ยมีการใส่สะโพกเด้งดึงดัง โหดว่ะ โอ้ยโอ้ยหูตายแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ เอเรียเคลีย โอเค ด่านต่อไปได้เลย โอ้ยอะไรอ่ะ ด่านนี้ไม่คุ้นเลย Warning the boss chapter โอ้ยเจอบอสฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้ยโดนแล้ว วิ่ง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  โอ้ยโอ้ยผมโดนเหยียบแอปเลย เฮ้ยมันสามารถวิ่งกันไปไหนก็ได้ฮะโอ้เป็นแม่มดเองฮะโอ้ยโอ้ยโดน นี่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 โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนเหยียบโดนเหยียบ แต่โชคดีตัวนี้วิ่งเร็วฮะ ตายซะ ไอ้หนู เอาไปไหนโอ้โหมันว้าไปแล้ว แกไม่รอดหรอก ถังน้ำอะ โอ้ ข้างในมีงูพิษนะฮะ เป็นไหหรือเปล่า บอดต้นขึ้นเอ้ยบอดขี้นูนะฮะโอ้โหแรงมากเลย ว้าว มีการ support กันด้วยนะฮะ โอ้ยอะไรมันหลบได้ไงอ่ะโอ้โหไม่ต้องจิ้ม โหแม่งตุ๊ดว่ะออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้โหเกือบไป อ้าวเป็นไงอ่ะ เป็นไง เองวันนี้เป็นวันตายของเจ้าไม่ อุ้ยอุ้ยแรงมากอุ้ย แรงจริงแรงจริงเอาเฮ้ยหายตัวได้โอ้โหเยี่ยม โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยไฟวอลอ้าว อ้าวโอ้โหแรงอ่ะ อะไรวะ โอ้มันหายตัวอยู่นี่อ๋อ มันหายตัวอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะเห็นปะเห็นควันมันหายตัวอยู่ ไอ้เนี่ย แล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโดนไฟปัดโอ้ยโดนแล้ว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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไหนวะ เอา มันลอยขึ้นได้ฮะ นี่ ไอ้ห่าเอ้ยหายตัวอย่างนี้จะไปเห็นได้ไงวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าทำเขาเลยลูกพี่ โอ้ยเขาขอโทษ นั่นแหละ mission clear แล้วฮะ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะไม่เอานะพี่พ่อ ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ โอ้ยมาเยอะจริงๆเลย ไอ้พวกนี้ ใจเย็น โอ้ยค่อยเป็นค่อยไปลูกพ่อเอ้ย ไอ้ห่านี่ก็ ตัวนี้ เรียบร้อยอ่ะเอ้ยยังโอ้โหนี่ค่ายากด้วยฮะไม่ เอาเฮ้ย โอ้ย ไม่ตีมันแม่งเลยไอ้ ไฟควิกรอมันมาอีกทีนึง ไอ้ข้างขาวผีเอ้ยแกไม่ค่ายากวะ โอ้ยสงสัยข้าจะให้ข้าจะยากหน่อยนะ อ้าวอ้าวนั่นแหละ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 โอ้ย ไม่ชอบแอบอะค่อยๆตีใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยใส่ไม่ดี โอ้ยคนแบกของอะโอ้ย ถ้ายากพอดูฮะ ชอบแอบวะไอ้จะแอบทำไม ผม มาเรียบร้อยฮะ ไอ้ไม่นี่จิ้มจิ้มจิ้มไม่ให้แอบเว้ย mission clear แล้วฮะต่อไป go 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 เฮ้ยเจอตัวอะไรอ่ะ โหมาอีกแล้ว มา มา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  ดูมันเหี้ยท่าเต้นอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ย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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละฟัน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  โหตายห่าแล้วเยี่ยมมาหนู นี่ฟันเป็นไง จะเต้นกำลังตายเหรอฮะโอ้ my god นี่ มีการใส่สะโพกแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ยเรียกลูกน้องมาสองคน ไม่ธรรมดาฮะ โอ้ยโอ้ยโหดโหดโหดไปแล้วจะโหดไปไหนวะเพื่อน แม่ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโหดไปแล้วอุ้ยโอ้ยแรงแรงแรงอ้ายไม่โอ้โห หลบได้เว้ย ถือว่าจิ้มจิ้มอย่างนี้จะเร็วกว่าเปล่าวะไม่น่าจะเร็วกว่านี่ก็เร็วกว่าอีก มันเป็นบอสนะ MVP ค่ายากหน่อย อุ้ยดูดูดูอุ้ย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 แรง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  โอ้ยปล่อยห้าอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ยจับตับโอ้ยจับตบหำไม่ใช่แล้ว เรียบร้อยฮะ โอ้โหกูจะเคลียร์ได้ แอะ เรียบร้อยครับ โหง่ายขนาดนี้เลยเหรอแหม สบายหน่อยแล้วตอนนี้ เยี่ยมฮะ ว้าว So what now ต่อไปเลยกลัวอะไรวะ เยี่ยมฮะ นี่ก็ได้มา ว้าว Ready go ไปเลยลูกพ่อนี่เป็นบ้านหมู่ ญี่ปุ่นนะฮะเป็นหมู่บ้านอะไรวะ โคนาโนะโมะเหรอฮะโอ้ยลุงจ๋าช่วยลุงด้วยโอ้ย ไม่ใช่ละ ไปต่อ อุ้ยอะไรหล่นมาโอโกลิง และตีมัน นี่ฟาดไปเลยลูกพ่อ เฮ้ยกัปปะ ใช่ปะใช่กัปปะเปล่า นี่กัปปะต้องเจอกับดักฮะ นี่ เป็นไงอะ ว้าว ว้าว โอ้ยโดนฟาดไกล ควยเอ้ย ใจเย็นก็ได้เลยเว้ย โอ้ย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  โอ้ย ไม่เพื่อนโอ้โห โอ้โห โหดมากครับ โอ้ เฮ้ยเป็นไงอะฮ่า เฮ้ยกระโดดรับ เรียบร้อยฮะ ไม่วิ่งนินจาเต่าไปเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้เข้าธนาคารนะ เวเคียฮะโอ้ new record ด้วย ยอด อ้าวเฮ้ยกลับมาทำไมวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อบอสตัวนี้คือไฮด้านั่นเองฮะโอ้กระจอกเลย มา เลยอุ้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 ยเอาเฮ้ยหายมายังไงเนี่ยฮะ ปีศาจเป็นยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ต้องมาแล้วพี่จัดการหมดแล้วน้องเอ้ย โอ้นายไม่ไหวหรอก ฟอร์มกัสใส่ใครเนี่ยฮะใส่ลมเหรอ ผมมันเกิดใหม่เรื่อยๆฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้ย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  โอ้ย ผมมันเกิดใหม่เรื่อยๆฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โห โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเอจีอัพแล้วฮะ โอ้ยเคลียร์ โอ้โหเลดี้โก้ว้าวโอ้ยหมีควาย กบพิษ กบเน่าฮะ นี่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  เอาไปแดกกิน เรียบร้อยฮะแดกไปซะ โอ้ โอ้ เรียบร้อย mission clear go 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 ไอกระปะนั่งดูดหลีฮะ ว้าวเคลียร์แล้วฮะอุ้ยอะไรอ่ะล่มแน่ๆเลยว่าแล้ว นี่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  เจอกันเป็นแถวเลยกำฮ่าฮ่า ไอ้เป็นไงอ่ะอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วมันปล่อยอะไรอ่ะ ไอบอทเหรอ โอ้โห ซ้ายขวาดิซ้ายดีกว่าเยี่ยม ฟาดฟาดแม่งเลยเยี่ยมครับ ตายหาหมดแล้วฮะ อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดอ้าวโอ้ยกลับมาทำไมอะฮะ ชิบหายแล้วคนในหมู่บ้านเป็นผีนะฮะโอ้ว้าแปะ โอ้ยอะไรเนี่ย เจ้าก้าหางมูนไลท์ ก็ไอ้ทอ นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตายซะโอ้ นี่นี่ต้องเจออย่างเงี้ยโอ้โหตายหาเลยฮะ หัวดีไนท์พยานเนี่ยก็ยังเป็นลมเลยฮะ เห็นป่ะจิ้มจิ้มหน่อย โอ้ย thank you มีการขอบคุณกันด้วยนะฮะโอ้ my god ไม่ธรรมดาเลย โอ้ my god อะไรเนี่ยฮะ โอ้โอ้โอ้ what โอ้โห นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหโอ้โห ไอ้มือปืนมาทำไมวะนี่ฟันแม่งก่อนเลย ไอ้มือปืนตัวดีฮะ โอ้ยโอ้ยโคตรแรงอ่ะ ซ้ายขวาดีกว่า ซ้ายขวาอยู่หน้าหลัง ว้าว โอ้ย โอ้ยแรงเกินไปป่าวะ โอเคแต่ละนุนดู หู แย่งกันฮิวใหญ่เลย โอ้ยมีหลอดตายเลยนะโอ้โห โหนั่งหลับมา โอ้ไออาเชอร์อะไรวะเกต้าอาเชอร์เลย ไม่ใช่นี่ว่า โอเคต่อเลย ว้าว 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 เฮ้ยโหดว่ะ โอ้ยโดนยิงทำไมเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โหวิ่งหนีกันหมดโอ้โหนินจาแบะแบะแบะตายชัวร์ โอ้วิ่งหนีอยู่ฮะ ผมว่าไม่รอดหรอก ล้มมีล้มมีล้มชัวร์ รีบวิ่งโอ้โหป้องกัน บอสนี่บอสชักเกอร์ ว้าว เป็นไงอะ ใส่ไม่อันนะ ว้าว โอ้ยมันขึ้นมาทำไมอะวิ่งหนีไป คราวนี้จัดการเอง วิ่งไปเถอะ คราวนี้จัดการเองเว้ย เห็นป่ะ กระจอกมากเรื่องแค่นี้เองโห เอ๊ะป่าไผ่เหรอ อุ้ยอันเสียงอะไร นี่จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้ไม้วิก99อะตีแบบโคตรเบาอะ โอ้ย ตบแรงไปไหมเพื่อนเอ้ย ยูอาสแมน โอ้ยโอ้ยโดนยิงแล้วโอ้ my god ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เป็นไงล่ะ โอ้ยอะไรอยู่ด้านบนอะไรอยู่ด้านบนโอ้โหโอ้โห โอ้ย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 โอ้โห โอ้ยโอ้ย แรงจริงแรงจริงโอ้ยมีหมุนหัวด้วย โอ้ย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 ใจเย็นครับเพื่อน ค่อยๆค่อยๆฮะ อะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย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  โอ้ โหเรียบร้อยฮะ ที่เหลือ กำจัดไอ้พวกหิ่งห้อยพวกนี้ ให้มันตายไป <coughs> โอ้ยติดพิษแล้ว แย่ละ ไอ้จิ้ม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 ไอ้ตก ฮะ กระจอกจริงๆเลย ซ้ายขวาซ้ายขวาด่วน โอ้ my god เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้แย่ละโอ้นี่ The Boss Chapter หายละ โอ้ยแรง แรงจริงแรงจริงโอ้ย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  โอ้ยโดนจิ้มโดนจิ้ม โอ้ย โอ้ยตายฮะไหนใช้คนใช้คนใช้คนอ้ายไม่ โอ้โหไม่โดนหรอกครับ โอ้ยโดนแล้วโอ้โห มาเลยมิดมีมิดมีมิด เอาถอยแล้ว เดอะเปเปอร์ฮะ ว้าว ว้าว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  นี่แหละตบไปเลยฮะอุ้ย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 สับแหลกแหลกลานเรียบร้อย ว้าว ท่านผู้ชมฮะโอ้โหเคลียร์แบบจิ้มลิ้มมากสบายหน่อยฮะโอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเข้ามาในพระตำหนักหรือว่า อะไรวะเนี่ย ว้าว สุดยอด ตายหาหมดแล้วใช่ไหมเอ้าอะไรฮะฆ่าผมไม่โดนหรอกครับแหม ทับกินเก็บก่อนแล้วกัน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ใจเย็นพวก ค่อยๆฮะค่อยๆว้าว nice shot เยี่ยมครับ เปิดแล้ว ว้าวกระโดดต่อไปเลยยูฮู โอ้ยจะเดินทำไมช้าๆนะฮะ รีบไปหน่อยดิโดเอ้ยโอ้ยโดนแดดแล้ว โอ้ยโอ้ยบินแล้ว ใจเย็นฮะใจเย็นโอ้ยโดนแล้ว โอ้ยใจเย็นเพื่อน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ย เอาเฮ้ยมันยังลุกขึ้นอยู่ไอ้ห่าลุกขึ้นทำไมวะโอ้ย โอ้ยไม่ตะกลัวแสกหน้าไปเลยโอ้โหโหดมากฮะ โอ้ย โดนตบโอ้ยตายเลยเยี่ยมครับ ไอ้แย่ ว้าว เรียบร้อยครับหน้าต่อไป โอ้โห ว้าว เรียบร้อยฮะ โอ้ยโดนงับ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  โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้ย โอ้ยมันเลอใส่หน้าโอ้ยเหม็น โอ้ยอย่าฟันเขาไม่เอา ไม่เอานะตัวเอง อ้าวเป็นไงฮะ หัวเราะใหญ่เลยสินะ โอ้โหแรงมากฮะคุณผู้ชมฮะไม่กระโดดนะกระโดดถอยก่อนนะ โอ้ยมันจะเออใส่หน้าโอ้โหไอ้ทุเรศ โอเค ไปไหน โอ้ยโดนแล้ว โอ้ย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  โอ้ย เรียบร้อยครับเฮ้ โอ้โหทำหน้าดูมันทำหน้าฮะโอ้โห โอเค กำ ว้านี่บอสอะซามูไร ว้าว โอ้ย ยอด กลับแล้วโอ้โห ถ้าเป็นแรกจริงคงไม่คิด damage นะฮะถุย โอ้ย แรงเหลือเกิน ว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้ย ตัวนี้ใช่ไหม แกใช่ไหมประสิงร่างเขาโอ้โหนิสัยไม่ดีเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ว้าหนีแล้ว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 มาเลย มาไอตัวเนี้ยตัวดีเลยทำให้คนอื่นนิสัยไม่ดี นี่ต้องเจออย่างนี้ฟาดฟาดไป ว้าว ไปไหนอีกอยู่ไหนและ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟาด โอ้ยโอ้ย มันหายตัวได้นะท่านผู้ชม โอ้ย นี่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  นี่โอ้ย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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง โอ้ย เอานี้โอ้โหโอ้โหทีเดียว นี่แหละ โอ้ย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  เรียบร้อยครับ โอ้โห ตายแล้ว Mission complete เคลียร์แล้วว้าว 23,000เนี่ย level up ทันทีฮะ save ครับ โอเคเยี่ยมเลย